เอาเรื่องนี้ดีกว่า
เออยังไง
เมื่อวานนี้สนุกสนานมากครับ ชิงช้าสวรรค์ของเรา 2026 นะครับดุเดือดจริงๆสำหรับการแข่งขันทั้ง 2 โรงเรียนนะครับ ระหว่างโรงเรียนห้องสอนศึกษานะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอน พบกับโรงเรียนเมืองพัทยา 11 จังหวัดชลบุรีนะครับ ในรายการชิงช้าสวรรค์ 2026 ของเรา คนดูนั่งไม่ติดจริง ๆ นะครับ ทั้งคู่จัดเต็มมากโชว์ออกมาได้อย่างสมศักดิ์ศรี แต่ด้วยโชว์ที่ถ่ายทอดกลิ่นอายวัฒนธรรมล้านนาออกมาได้อย่างลึกซึ้งและมีเสน่ห์ครับทำให้โรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์จังหวัดแม่ฮ่องสอนคว้าใจกรรมการผ่านเข้าสู่รอบ 2 ได้สำเร็จครับพี่กี้
โชว์ดีๆแบบนี้เพลงเพราะๆแบบนี้และความสามารถของแต่ละโรงเรียนแบบนี้แน่นอนอยู่แล้วค่ะความสนุกเกิดขึ้นในรายการชิงช้าสวรรค์ 2026 ถ่ายทอดสดทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 3:45 ช่อง Workpoint ของเราค่ะทุกคนคะถ้าคุณอยากดูย้อนหลังดูได้นะติดตามความเคลื่อนไหวคอนเทนต์ต่างๆการเตรียมพร้อมการซ้อมหรือคอมเมนต์เพื่อจะพัฒนาของต่อยอดต่อไปในคนที่เข้ารอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok พิมพ์เลยชิงช้าสวรรค์เท่านั้นจ้า
โอ้โห บอกเลยว่าเก่งทุกโรงเรียนที่ได้มาแข่งขันกับเราร่วมเชียร์กันได้ทุกวันเสาร์เนาะ
คือจะบอกว่าคนที่ แพ้เอางี้กัน
ครับ
ชนะกับแพ้ชนะเข้ารอบแพ้ตกรอบทั้งนี้คือเสี้ยวจุดจุดคะแนนนะ
หนักใจแทนกรรมการ
เก่งอาจจะเอางี้กันคนที่เข้ารอบคนที่ชนะคืออะไรพลาดน้อย
จริง
จริงอะเก่งทั้งสองโรงเรียนเลยค่ะติดตามนะคะ
ถูกต้องถูกต้องรอเชียร์กันนะครับ